สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ คลิปนี้ผมจะมา ขึ้นแยกพลาสติกไปขายครับ หลังจากที่ผมเอาเหล็กไปขายแล้วครับเหล็กรวมนะครับนี่ครับ อันนี้กำลังคัดแยกพลาสติกครับ ช่วงนี้พลาสติก ถูกมากเลยครับโดยเฉพาะพลาสติกอ่อนครับนี่ครับพลาสติกอ่อนผม นี่ครับผมกำลังให้พนักงานแยกอยู่ครับนี่ครับกำลังแยก แยกส่งโรงงานครับผมจะขายวันนี้ ว่าถูกผมก็ต้องขายครับ เอาเงินมาจ่ายค่าแรงพนักงานครับ เมื่อวานนี้ก็จ่ายค่าแรงพนักงานไปแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ว่า พลาสติกตัวไหนตัวไหนที่เขาซื้อที่ผมเอาไปส่งครับที่โรงงาน ก็ใกล้ๆนี่นะครับ เพราะว่าพลาสติกแข็งผมก็ส่งไปแล้วก็เหลือแต่อ่อน นี่ครับ อันนี้เป็นอ่อนครับ อ่อน ก็ขายได้อยู่ครับเพราะว่าผมขายรวมครับ นี่เป็นหม้อหุงข้าวนะครับ นะครับ หม้อหุงข้าวก็เป็นอ่อนนะครับไม่ใช่แข็งนะครับแข็งก็มีครับ แต่ไม่ค่อยมีอ่ะแข็งเนี่ยส่วนมากจะเป็นอ่อนทั้งนั้นครับ แล้วก็โครง โทรทัศน์ครับนะครับ โครงโทรทัศน์ที่ผมซื้อมาอ่อนก็มีครับอ่อนนี่ถูกมากเลยครับ นี่ครับอันนี้เป็นอ่อนนะครับไม่ใช่แข็ง นี่โครงพัดลมครับ เป็นอ่อนครับ อันนี้เป็นฝา การน้ำร้อนนะครับ นี่ครับ ฝาการน้ำร้อนก็แข็งก็มีครับเนี่ยถ้าไปส่งที่เขารับซื้อไปแพงหน่อยต้องเอาออกนะครับนี่แข็ง ให้เหลือแต่อ่อนครับ แล้วก็เหล็กด้วยนะครับสำคัญนี่ครับ นี่ต้องฟันออกด้วยนะครับส่งโรงงาน ไม่เขาไม่ซื้อนะครับนี่ครับนี่ครับเหล็ก เหล็กที่เป็นตะปูเกลียวนะครับยึดอยู่กับ เครื่องซักผ้าครับนี่แบบนี้ครับ โอ้กว่าผมจะได้ขายนี่ครับนานมากครับใช้เวลามาก หลายวันครับนี่ครับ ผมก็ต้องแยกๆไว้ก่อนครับ ว่า ต้องเอาส่วนที่ มันไม่ติดเหล็กครับเอาไปขาย แบบนี้ครับของตู้เย็นผมแยกมาผมก็ต้องแยกไว้ก่อนครับนี่ครับแบบนี้แยกไว้ก่อนครับ นะครับกำลังคัดแยกครับ นี่ครับส่วนมากมีแต่อ่อนครับ ส่วนไหนที่มันติดเหล็ก ผมก็ จะไม่เอาไปขายครับรอเอาเหล็กออกก่อนครับ นี่ครับพลาสติกของผมครับ กำลังคัดแยกครับ ยุ่งยากไปเลยครับ งานพวกนี้จุกจิกครับ ต้องทำต้องใจเย็นๆครับ ทีนี้ก็มีอะไรมาก จบเท่านี้ครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ผมด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใคร ก็ขอจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ